ก็อย่างที่ aladin บอกแหละครับ วันนี้ก็ได้มาสองต้นแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับสองต้น อันนี้เป็นต้นสตอนะครับ ต้นสตอที่เขามาขายในตลาดนัดนะครับ ก็เป็นต้นละห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับ aladin ก็ ทยอยแล้วครับทยอยนะครับ <laughs> เป็นการทยอยปลูกนะครับ ไม่ได้ปลูกไปทีเดียวเลยนะครับ ทยอยปลูกด้วยความเขาเรียกอะไรครับ ค่อยๆนะครับเขาเรียกค่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไปทำไปนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปทำไป ค่อยๆทำไปอะไรแบบนี้แหละครับ เพื่อนๆ <laughs> นี่แหละครับทุกทุก ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัด aladin ก็เจียดนะครับ เจียดเขาเรียกครับ <laughs> เจียดเงินนะครับ เจียดเจียดเจียด เงินที่เราจะไปซื้อต้นไม้นะครับ แบบทยอยนะครับ แบบทยอย <laughs> นี่ครับก็ได้ต้นสตอ นะครับ aladin ก็จะทำ เขาเรียกนะวิธีวิธีปลูกก็คือว่า จะใช้เป็นสตอสามัคคีนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็มักจะแปลงความคิดของคนอื่นนะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับ ก็จาก dollar cost averaging นะครับ aladin ก็ มาใช้ในการหาต้นไม้มาปลูก ทยอยต้นไม้มาปลูกนะครับเพื่อนๆ ก็จะใช้เป็น three cost averaging ก็คือการทยอยปลูกนั่นเองนะครับ นะครับ มันเป็นวิธีที่เรียบง่ายธรรมดาธรรมดาเหมือนกับเราอยู่ ใช้ชีวิต ที่เรียบง่ายแต่เป้าหมาย นะครับ เป้าหมายก็ของเรายังคงเดินต่อไปแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือการมีสวน ธรรมชาติ นะครับ สวนธรรมชาติที่ มีต้นไม้หลากหลายนะครับ แล้วก็ อะไรครับ ปล่อยนะครับ ปล่อยให้เขา เป็นกิจกรรมในธรรมชาติในตัวเขาเองนะครับ ตามสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นะครับเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีครับ